สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกับช่อง Tourthaibaan นะครับติ๊งติ๊งวันนี้เรามารีวิวตู้เย็น LG ขนาด 21.7 Q นะครับผม เป็นตู้เย็น LG ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากนะครับ พร้อมกับระบบเชื่อมต่อมือถือผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับผม มีช่องมองของในตู้เย็นแบบง่ายสบายนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Door in Door นะครับผม InstaView นี่นะครับ กระจกมีทั้งหมด 3 ชั้น สามารถหยิบของได้โดยที่เราจะประหยัดพลังงานตู้เย็นมากกว่า 41% นะครับ นี่ครับ เห็นไหม เราสามารถหยิบของในตู้เย็นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดช่องประตูขนาดใหญ่ นี่ครับ เราสามารถหยิบของได้จากช่องตรงนี้เลย เป็นของที่เราหยิบจับประจำนะครับผม ตรงนี้เรียกกันว่า door in door คือประตูซ้อนประตูนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นกระจกบานเล็กนะครับ และเราสามารถเปิดบานใหญ่เพื่อหยิบของได้ด้วย อ่ะ มาดูกัน นี่ครับ เป็นการรีวิวจากการใช้งานจริงนะครับผม ตู้เย็นใบนี้สามารถทำน้ำแข็งได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ทุกท่านสามารถมีน้ำแข็งกินได้โดยแบบไม่ต้องไปซื้อที่ร้านนะครับ และเอาแก้วมากดรันน้ำแข็งได้เลยอ่ะเราจะกดน้ำเปล่าก่อนนะครับ นี่ครับ กดน้ำเปล่าปุ๊บ น้ำเปล่าก็จะออกมาตรงนี้ เห็นไหมครับอ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นน้ำแข็ง เราจะกินเป็นน้ำแข็งบดนะครับ วันนี้ครับ กดปุ๊บแล้วเรารอเลย นี่ครับอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกัน นี่ครับ น้ำแข็งบดได้มาแล้ว เย็นชื่นใจนะครับผม <laughs> กับตู้เย็น LG ขนาด 21.5 Q นะครับผม มีเทคโนโลยีประหยัดไฟด้วยมอเตอร์ระบบ Inverter Laser Compressor นะครับ รับประกันการใช้งานของมอเตอร์เนี่ย 10 ปีนะครับผม ประหยัดพลังงานเหมือนเดิม เบอร์ 5 <laughs> โอเค มันสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับผม ผ่านระบบแอปพลิเคชันชื่อว่า LG ThinQ นะครับ นี่ครับ เราสามารถสั่งการผ่านมือถือได้โดยเวลาเราอยู่นอกบ้านนะครับ และเราอยากจะให้อุณหภูมิเนี่ยภายในตู้เนี้ยกี่องศาเราสามารถตั้งได้ อย่างเช่น ตอนนี้เราจะเลือกเป็น 1 องศาเราก็เลือกจากแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราก็กดตกลงนี่นะครับ ยืนยันการเปลี่ยนแปลง ตู้เย็นจะเปลี่ยนเป็น 1 องศาทันทีนะครับ เห็นไหมเอ่ย ช่องแช่ฟิตนะครับ สามารถสร้างอุณหภูมิติดลบได้ถึง 24 องศา แต่เราสามารถสั่งงานผ่านมือถือ โดยเราอยู่นอกบ้านนะครับ สามารถสั่งได้เลยอ่ะวันนี้เราอยากกลับมาเนี่ย อยากกินน้ำเย็นๆ หรืออยากกินไอติมที่มันแข็งๆนะครับ เราสั่งการเลยให้เป็น 24 องศา แล้วกดตกลง แล้วกดเปลี่ยนนะครับ นี่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า 24 ไหมนี่ 24 องศาแล้ว นี่ไงครับ เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของตู้เย็นปัจจุบันนะครับ ผลิตน้ำแข็งอัตโนมัติได้เลย นี่ครับ เรามาดูช่องแช่ฟรีซของเรานะครับ สามารถทำปีโป้แข็งๆได้ด้วย ไอติมก็มี นี่ผมซื้อตุนไว้เลยไอติม สมัยก่อนเนี่ย เราจะกินไอติมเนี่ย เปิดมามันจะไม่ค่อยแข็ง มันจะเป็นนิ่มๆ เพราะว่าความเย็นมันอาจจะไม่ถึงนะครับ พอมาตอนนี้ตู้เย็นเนี้ยสามารถสร้างอุณหภูมิได้ถึงติดลบ 24 องศา เป็นระบบ freezer ที่แข็งมากนะครับผม ในตู้เย็นอันนี้นะครับ มีระบบที่เขาเรียกว่า Hygiene Fresh นะครับผม สามารถขจัดแบคทีเรียได้มากสูงถึง 99% นะครับ ซึ่งทำให้ตู้เย็นมีความสดชื่นและสะอาดทีเดียวนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน นี่ครับ กับระบบ Hygiene Fresh มันจะอยู่ด้านในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวกรองอากาศ เป็นตัวกรองอากาศที่อยู่ด้านในนะครับ ลองดู ผมเอาน้ำแก้วมาแช่ไว้นะครับ ไว้เสิร์ฟลูกค้า นี่ครับกับ Hygiene Fresh สามารถกรองอากาศได้มากถึง 99.9% นะครับผม และมีช่องแช่ผักผลไม้นะครับ ด้านนี้เลย เพื่อให้ผักผลไม้มีความสดสะอาดนะครับผม และมีความใหม่อยู่ตลอดเวลา สะดวกสบายครับ ขนาดใหญ่มาก ถ้าเราเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เนี่ย ตู้เย็นมันจะเตือนเองว่าเราเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นะครับ ดีมากครับทำให้ชีวิตเราสามารถแช่อะไรได้มากมายเลยนะครับผม ผมชอบตรงนี้ครับ เช่นบางทีเราไม่อยากเปิดแบบบานใหญ่เราก็สามารถมาดูได้ ว่าตู้เย็นตอนนี้เรามีอะไรกินบ้างอ่ะเราก็เปิดได้เลย นี่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นนมเป็นแครกเกอร์นะฮะก็มี ง่ายดีครับ ประหยัดพลังงานแน่นอนกับ LG InstaView Door-in-Door นะครับผมเคาะ2ครั้งดูของด้านในได้เลย 1 2 นี่ เรียบร้อย กับช่อง Tourthaibaan ของเรา เราก็มารีวิวของกันบ้างนะครับ เทคโนโลยีเยอะนะครับ ประหยัดไฟแน่นอนครับผมกับเครื่องหมายเบอร์ 5 นะครับผมจากการไฟฟ้านะครับ ง่ายสะดวกสบาย นี่กดน้ำกดน้ำแข็งได้หมดเลยอ่ะเราจะกดน้ำแข็งอีกทีก็ได้ไม่เป็นไรนี่กดได้เลย เป็นน้ำแข็งป่นนะครับน้ำแข็งป่นน้ำแข็งก้อนก็ได้นี่กดน้ำแข็งก้อนก็ได้ โอ้ แก้วมันเล็กไปสงสัย <laughs> สบายนะครับมีน้ำแข็งกินอยู่ที่บ้านแล้วโดยที่ไม่ต้องออกกันไปไหนกันเลยกับตู้เย็นของเรา LG 21.7Q นะครับผมโอเคครับวันนี้เราก็มารีวิวสินค้าของ LG กันเพียงเท่านี้กับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ของที่เราได้เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับก็ยังไงฝากติดตามช่อง Tourthaibaan ของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะไปท่องเที่ยวหรือเราจะรีวิวสินค้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ